สำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้ก็น่าจะเป็นช่วงวันเกิดของใครหลายๆคนก็ขอ Happy Birthday ล่วงหน้าก่อนเลยนะคะ เดือนนี้สำหรับชาวราศีพิจิกเป็นเดือนแบบปุบปับรับโชคนะคะ เรื่องทุกอย่างนี้แบบงานไวงานเข้าตลอดนะคะอ่ะเรื่องงานก่อนเลยนะคะ8ไม้แล้วคู่กับไพ่เดอะมูนมันดีมากๆสำหรับคนที่ทำงานในวงการบันเทิง เกี่ยวกับเรื่องของศิลปะนะคะ แสงสีเสียงอันเนี้ยดี งานเข้าตลอดแต่งานเข้ามันเป็นงานด่วนนะคะ งานแบบมีงานด่วนเข้ามาเลยค่ะ ได้เงินดีมากเลย แต่ว่าสั่งวันนี้ก็ขอคืนนี้เลยนะคะมันจะอารมณ์ประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ทำงานในโซนแบบวงการบันเทิงเลยนะคะทำงานอื่นๆไปเลยนะ งานมันจะค่อนข้างแบบรับบทบาทความรับผิดชอบเยอะนะคะ เหมือนกับคนรู้สึกว่า เราเก่งเรารับผิดชอบได้ ก็ทำงานคนเดียวไปเลยจ้าอย่างเป็นไพ่ของ The Moon นะคะ ก็งานส่วนใหญ่อย่างที่บอกคือมันเป็นงานแบบด่วนๆไวๆอ่ะเอาเดี๋ยวนี้ทำเดี๋ยวนี้ต้องได้เดี๋ยวนี้นะคะ มันก็อาจจะเหนื่อยแล้วก็ค่อนข้างเครียดค่อนข้างนอยนิดนึงเนาะอย่างถ้าเกิดว่าคนที่เรียนอยู่โปรเจกต์เนี่ยมันเหมือนแบบว่าใกล้เส้นยาแดงผ่าแปดมากๆแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือต้องแบบว่าอดหลับอดนอนตลอดกว่าจะทำงานเสร็จนะคะ แต่ว่าก็ถ้าประคับประคองจิตใจได้ดีตลอดคิดว่างานเนี่ยน่าจะไปรอดอยู่นะคะ มันจะหนักอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของความรักนะคะอ่ะ คนโสดก่อนเลยนะคะ คนโสดเนี่ยไปอยู่ในสถานะแบบกิ๊กกิ๊กกักกักมากเลยนะคะ <laughs> ทั้งกิ๊กทั้งกักเลยนะคะ เพราะว่าเป็นไพ่เก้าไม้นะคะ ชอบเขาแหละ เขาเข้ามาจีบ เขาเนี่ยเข้ามาจีบแบบอยู่ดีๆก็เข้ามาจีบเรา อยู่ดีก็เข้ามาชอบเราแบบมาบอกมาแบบแสดงตัวชัดเจน เราชอบเขาไหม ชอบเขาแหละ แต่ว่าไม่มั่นใจอะรู้สึกแบบเฮ้ยจะดีจริงหรือเปล่า อยู่ดีก็เข้ามาจีบเจ้าชู้หรือเปล่าเนี่ยไว้ใจได้หรือเปล่านะคะ เราก็เลยเหมือนแบบ เหมือนคุยกันแต่ไม่มั่นใจกับเขา 100% นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นคนมีคู่นะคะ คนมีคู่เดือนนี้มันจะมีค่อนข้างมีความแบบระแวง แล้วก็ค่อนข้างจะหึงหวงแบบเยอะมากๆเลย จนคนที่คบอยู่คนที่ถูกหึงอะรู้สึกว่าแบบนี่มันเรื่องราวอะไรกันนักกันหนานะอะไรเงี้ย อยู่ดีเหมือนอารมณ์มันขึ้นขึ้นลงลงตลอดอะค่ะ เหมือนเหตุการณ์ก็ดูปกติราบรื่นดี อยู่ดีวันนึงก็เหมือนพูดเรื่องคนอื่นขึ้นมา แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่จริงเลย ไม่ได้มีปัญหาซะหน่อย ไม่ได้กิ๊กกับคนนี้ซะหน่อย ไม่ได้มีใจให้ซะหน่อยนะคะ มันเป็นเรื่องของความแบบระแวงซะมากกว่านะคะ อ่ะมีหนักไป2เรื่องแล้วนะคะ โชคดีจริงๆที่เรื่องเงินยังดีอยู่นะคะ เรื่องเงิน มีโอกาสที่จะได้เงินจากทางบ้านนะคะ เป็นเงินก้อนเล็กอาจจะก้อนเล็กก้อนใหญ่แต่มีโอกาสที่จะได้นะคะ เหมือนแบบอยู่ดีๆก็ได้มาเป็นแบบโชคแบบฟ้าประทานลงมาให้นะคะ เรื่องเงินไม่ได้มีความน่าหนักใจอะไรนะคะ พออยู่พอกินได้ในช่วงเดือนนี้นะคะ เรื่องนึงเลยก็คือเรื่องของสุขภาพ เพราะว่าเราหนักหลายเรื่องแล้วเนาะ เรื่องงานก็เครียด มันจะไม่ใช่ความเครียดแบบกดดันนะคะ มันเป็นความกังวลกับความนอย เพราะฉะนั้นเดือนนี้เนี่ยให้ระวังเรื่องของการแบบไม่ค่อยได้พักผ่อนนอนหลับนะคะ ก็ต้องพยายามหาการแบบรีแลกซ์แล้วก็พักผ่อนตัวเองให้มากขึ้น เพราะว่าการเจ็บป่วยของเราเนี่ยมันมาแบบเหมือน นอนน้อยแล้วเวียนหัวแล้วแบบเหมือนจะวูบอะไรแบบนี้ค่ะมันจะเกิดจากแบบนี้นอนน้อยกินน้อยน้ำตาลตกนอนไม่พอแล้วเวียนหัวจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ซะมากกว่านะคะสำหรับชาวราศีพิจิกค่ะ